ครั้งที่แล้วแกรอดไปได้ แต่อย่าหวังว่าจะมีครั้งหน้านะ
ไม่ทราบว่าคุณทรงยศจะ ทำอะไรผมเหรอครับ
ฉันจะคอยจับตาดูแกตลอดเวลา ไม่ว่าแกจะทำอะไร อยู่ที่ไหน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ แล้วฉันจะทำให้คุณระดารู้ธาตุแท้ของแกให้ได้
ฉันจะรอดูแกนะ ว่าคนอย่างแก จะมีน้ำยาสักแค่ไหน <laughs> เออสิวะ ไอ้ทรงยศมันทำแผนปิดจ็อบของฉันกับระดาพังหมดเลยเว้ย ก็เพราะแบบเนี้ย ระดาเลยยกเลิกทริปนี้ไปนะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอกาสของฉันมีอีกเยอะเว้ยเพราะตอนเนี้ย คุณระดาดูแลใจใส่ฉันมากกว่าเดิมอีกเว้ย <laughs> เชิญเข้ามาเลยครับ เลยต้นแค่นี้ก่อนนะ
คุณวีรพล คุณเป็นไงบ้างคะ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่าคะ
ยังเจ็บอยู่เลยอะครับ เจ็บตรงเนี้ยครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็หายนะคะ
ขอบคุณคุณระดามากเลยนะครับที่เป็นห่วงผม
ก็เราสองคนเป็นหุ้นส่วนกันนี่คะ ฉันก็ต้องเป็นห่วงคุณสิคะ
ใครจะไปรู้ล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นห่วงอดีตคนที่แม่คุณจับคู่ให้หรือเปล่า
คุณหมายถึงทรงยศอะเหรอคะ ทำไมฉันต้องเป็นห่วงคนแบบนั้นด้วยอะคะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่า
ฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าค่ะ
ไปไหนล่ะครับคุณระดา
อ้าว ก็ไปบริษัทนายทรงยศไงคะ วันนี้เรามีนัดเซ็นสัญญากันนะคะ
อ๋อโอเคครับไปดิครับ
ไปค่ะ
เฮ้ย เข้ามา มีอะไรซอนย่า ฉัน
ไม่ต้องตกใจหรอกครับคุณทรงยศ ผมไม่ได้จะพาตำรวจมาจับคุณซะหน่อย อย่าลนสิครับ อย่าลน
ฉันว่าเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะ มารีบทำธุรกิจของเราให้มันจบๆ จะได้รีบไป เพราะว่าฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นาน
เชิญนั่งครับคุณระดา
ๆ ขอบคุณค่ะ
เอกสารสัญญาอยู่นี่ฮะ
ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> หยิ่งซะด้วย
เสร็จแล้วก็รีบไปกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ไอ้วีรพล
มีอะไรเหรอครับคุณทรงยศ
ครั้งที่แล้วแกรอดไปได้ แต่อย่าหวังว่าจะมีครั้งหน้านะ
ไม่ทราบว่าคุณทรงยศจะ ทำอะไรผมเหรอครับ
ฉันจะคอยจับตาดูแกตลอดเวลา ไม่ว่าแกจะทำอะไร อยู่ที่ไหน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ แล้วฉันจะทำให้คุณระดารู้ธาตุแท้ของแกให้ได้
ฉันจะรอดูแกนะ ว่าคนอย่างแก จะมีน้ำยาสักแค่ไหน
ฉันจะต้องหาหลักฐานมาเอาผิดแกให้ได้ ไอ้วีรพล คุณระดาจะต้องรู้ ว่าแกมันไม่ใช่คนดี
คุณระดาครับ จะรีบไปไหนอะครับ ไม่รอผมเลยนะแหม
ก็ระดาเห็นคุณกำลังคุยอยู่กับคุณทรงยศนะคะระดาก็เลยไม่อยากกวน
เออคุณระดาครับ คืนเนี้ยคุณมีนัดที่ไหนหรือเปล่า พอดีว่าผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าวที่บ้านหน่อยอะครับ
จะดีเหรอคะ ระดากินจุนะคะ
<laughs> ต่อให้คุณระดาจะกินจุขนาดไหนอะผมก็มีเยอะให้คุณระดาทานอยู่ดีอะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณระดากินแล้วไม่อิ่มอะ คุณระดาจะลามมากินผมก็ได้นะครับ <laughs>
เมื่อกี้ระดาล้อเล่นนะคะ ระดาไปก็ได้ค่ะแต่ว่า ระดาขอกลับไม่เกิน3 ทุ่มนะคะ แล้วก็ขอไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วย แบบเนี้ยจะโอเคไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ โอเคเลย งั้นเดี๋ยวสัก1 ทุ่มเจอกันที่บ้านผมนะครับ
ได้ค่ะ งั้นเจอกันนะคะ
ครับผม เจอกันครับ บาย
ค่ะ
คุณระดาจะไม่ดื่มไวน์ฉลองกับผมเลยเหรอครับ
ค่ะ คือระดาไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
<sighs> แล้วแบบเนี้ย ใครจะดื่มไวน์เป็นเพื่อนผมล่ะครับ แย่จัง
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำส้มเนี่ยก็พอได้อยู่นะคะ
ได้สิครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้ำส้มมาให้นะครับคุณระดารอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แหละเข้าแผน <laughs> มาแล้วครับ น้ำส้มเย็นๆสำหรับคุณระดา ดื่มเลยสิครับเดี๋ยวเสียรสชาติหมด ดื่มเลยครับ
ค่ะ
ดื่มเลยครับ
ก็กำลังจะดื่มอยู่นี่ไงคะ
ครับ
อย่าดื่มนะครับคุณระดา ในน้ำนี่มียานอนหลับนะครับ
ไอ้ทรงยศ
ทรงยศเธอมาได้ไงเนี่ย นี่เธอจะตามรังควานฉันไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ก็จนกว่าไอ้เลวคนนี้มันจะได้รับกรรม ที่มันคิดจะใช้แผนสกปรกมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณไงครับคุณระดา
อีกแล้วเหรอทรงยศ
นี่แกด่าฉันยังไม่พอยังหาว่าฉันใช้แผนสกปรกไหนอะไรล่ะที่สกปรก
ได้ ครั้งนี้แกไม่รอดแน่
ว่าไงต้น ยานอนหลับขนาดแรงที่ฉันสั่งอะได้ยังวะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเอานะ <laughs> แกคิดว่าฉันอะจะเป็นคนที่นอนไม่หลับถึงขั้นต้องสั่งยามากินเหรอวะ ฉันจะสั่งให้ระดากินเว้ย เพราะว่าคืนเนี่ย ฉันจะต้องปิดจ็อบยายแสบนี้ให้อยู่หมัดเลยเว้ย <laughs> โอเค เจอกันเว้ย
แกเสร็จฉันแน่วีรพล ครั้งที่แล้วฉันลืมเก็บหลักฐานไว้ ครั้งนี้แกไม่รอด ทีนี้แกมีอะไรจะแก้ตัวไหมไอ้คุณวีรพล
นี่สรุปว่า ทั้งหมด มันเป็นเรื่องจริงเหรอคะคุณวีรพล
เออ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า เรื่องที่คุณจะพาฉันไปลงเรือยอชต์วันนั้น ที่ทรงยศเข้ามาเตือนฉัน อันนั้นก็เรื่องจริงเหรอคะ
เออ ใช่ แล้วจะทำไมอ่ะ ในเมื่อรู้ความจริงหมดแล้ว ฉันก็ไม่ต้องปกปิดอะไรอีกแล้วเว้ย
ฉันไม่นึกเลยอะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้อะ
ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยังล่ะระดา
<laughs> ในเมื่อพวกแกรู้ความจริงแล้ว ก็ถือว่าที่ผ่านมา จบๆกันไปเนาะ
พูดง่ายไปหน่อยมั้งไอ้คุณวีรพล แกรู้หรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แกทำมันเนี่ย มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
<laughs> กฎหมายเหรอ แกคิดว่ากฎหมายอ่ะจะทำอะไรคนรวยๆอย่างฉันได้เหรอวะ อ๋อ และอีกอย่างนะเว้ย พ่อของฉันอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับข้าราชการรุ่นใหญ่เว้ย เขาคงไม่ปล่อยให้ลูกชายอย่างฉันน่ะต้องโดนจับติดคุกง่ายๆหรอกเว้ย
ขอโทษนะครับคุณวีรพล ไม่ว่าแกจะยิ่งใหญ่มาจากไหน หรือแกคิดว่าแกอยู่เหนือคนอื่น แต่แกก็ไม่มีทางอยู่เหนือมือกฎหมายไปได้หรอกเว้ย เตรียมตัวไปอวดร่ำอวดรวยต่อในคุกนะครับ ไอ้คุณวีรพล
เออ ทรงยศ วันเนี้ยฉัน ขอบใจนายมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแค่เนี้ย ผมไม่เอามาเป็นสาระหรอก
นั่นมันคำพูดฉันนี่ฉันเคยพูดไว้
ก็คำพูดของคุณนั่นแหละระดา ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยังล่ะ ว่าผมกลับตัวเป็นคนดีแล้วอะ
อืม เชื่อก็ได้ เพราะว่าคนอย่างนายเนี่ย ก็คงไม่ยอมเสี่ยงชีวิตมาช่วยใครแบบนี้หรอก
เอ๊ะ อมยิ้มแบบนี้หมายความว่าไงนะ หรือว่าคุณแอบมีใจให้ผมอะ
บ้าพูดอะไรมั่ว
นั่นไงอมยิ้มอีกแล้ว
ไม่คุยด้วยแล้ว
ระดา เริ่มต้นกันใหม่นะครับ